อาสำหรับ Go Wholesale ตอนนี้ นั่งอยู่ที่ไหนคุณนงรักนั่งอยู่ที่ไหน
ก็นั่งอยู่ภายในห้างโกโฮเซลสาขาหาดใหญ่เพิ่งจะเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอง
ครับ ครับ
สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเอง
อืม
เพิ่งจะทำพิธีเปิดไปนี่เราก็มา
ครับ
หลังจากห้างเปิดได้สักสัปดาห์กว่าๆแล้ว ห้างก็อาจจะยังต้องเพิ่มเติมอะไรหลายๆส่วนเหมือนกันนะ
ครับครับ
นะคะแล้วลูกค้าค่อนข้างเยอะมากแน่นมากเลยตอนนี้ก็มีตลาดนัดบริเวณภาย
อืม
พอเดินเข้ามาในห้างปุ๊บนะคะด้านหน้าก็จะเจอเลยเป็นตลาดนัดชุมชนก็เป็นคล้ายๆเหมือนฟู้ดคอร์ทเหมือนที่คุณบอกเหมือนศูนย์อาหารนะคะ
ครับ
พอเข้ามาปุ๊บก็มีของทานครบครันของหวานของคาวน้ำกาแฟของฝากอะไรเยอะแยะมากมายเลยเข้ามาเดินกันได้แล้วก็ตลาดเนี่ยจะมีไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนี่นะไปถาม
อืม
ทางร้านกาแฟเยฉิมซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ได้รับรางวัลจากการประกวดนะคะนะกาแฟเป็นกาแฟที่สะบ้าย้อยคุณ
ครับ อืม
ก็บอกว่าขายดีมากเลยอ้ืม
โอ ย อันนี้กาแฟสบ้าย้อยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ลองกินเลยนะคุณนงรัก
กาแฟสดอืม
เหรอ
คุณลอง
จากแบบว่านั่นหรือเปล่าต้นกำเนิดหรือเปล่า ต้นกำเนิดไหม ต้นกำเนิดกาแฟโรบัสต้านะ
จริงๆ ใช่ค่ะก็คือที่สะบ้าย้อยใช่ไหมคุณจริงๆแล้วก็คือถามทาง
อืม อืม
พี่พวงเพนนะคะนะ
ชื่ออะไรนะ
พี่พวงเพน
อ่าพวงเพนเหรอ
ใช่
อ่า ว่า
ก็พี่พงเพนก็บอกว่า กาแฟโรบัสต้าของคลองกัวก็เหมือนกัน จ้า
อ๋อของกัวที่รัตภูมิ
ใช่ค่ะนะคะของบางบ่าวก็เหมือนกัน
หมายถึงว่าก็เป็นเครือข่ายเข้ามากันอ๋อ
ก็เป็นเครือข่ายกันเหมือนกันนะคะนะแต่ว่าพี่พวงเพนเนี่ยกาแฟเยฉิมเนี่ยไม่ได้รวมกลุ่มเป็นแบบว่ากลุ่มวิสาหกิจอะไรต่างๆแบบนี้ไง
อ๋อ อืมอืม
ก็คือทำโดย ทำทำส่วนตัวอะไรแบบนี้คุณ นะคะแต่ก็ได้รับการสนับสนุนนะจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลานะกรมส่งเสริมการเกษตรนะก็เข้ามาช่วยแล้วก็มาดูแลเช่นกันนะคะอยู่หมู่ที่เจ็ดตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อย นะกาแฟเยฉิมยังไงแวะไปทานได้อร่อยไหมล่ะคุณ
มี มีเฟซบุ๊กไหม
มีเพจลองเข้าไปดูในเพจของกาแฟเยฉิมได้เลย
อืม
อืม
มีเพลงประจำร้านไหม มีไหม
เยฉิมกับเยแล่มคนละคนนะ
ยายชิมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ
อันนั้นยายแลมอีตอนสาวๆแล้วล่ะ
จะเล่า อ่ะนะครับพูดถึงเรื่องของของดีสงขลานะครับ
ค่ะ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห ขนของดีของเด่นอาหารรสเลิศไปที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอกันเต็มเต็มพื้นที่เลย
ไง ค่ะ
เอาไปเสิร์ฟให้กับคณะรัฐมนตรีแล้วก็
หมายถึง
รวมถึงผู้ติดตาม
อาหารขึ้นโต๊ะใช่ไหมโอ
ใช่แล้วก็เป็นแบ้บว่าจัดบูธให้แบบว่าได้เดินเยี่ยมชม
ค่ะ
แล้วก็ได้ชิมกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มอาหารไทยตลาดสายตรอก
อืม อืม
อันนี้ของอะไรครับนำทีมมา
อืมของตลาดสายตรอกก็เทศบาลเมืองคอหงไงคุณอ่า
เทศบาลอะไร อ่า นะครับเขาจำลองมาเลยนะคุณ
อ๋อเหรอ
เขาจำลองมาเลยมาอยู่ในในที่ประชุมครม.
อืมที่นั่นมีแต่ของแบบอร่อยอร่อยนะข่องชุมชน
แล้วก็ ใช ซุ้มกาแฟพันธุ์ไทย
โอ้
แน่นอนก็ต้องมาอยู่แล้วนะกาแฟพันธุ์ไทย
ใช่ค่ะ หมายถึงพี่จองมาไหมคะ
นะครับ ตั้งแต่หลายคนไปยืนเต็มหมดเลยนะนึกว่าพี่จองกับพี่คันแล่นจะมา
อืมเออจ้า
นะครับ แล้วก็มี ซุ้มหมี่ผัดกะทิ อันนี้โดยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลา
อ๋อ อ๋อเนี่ยที่คุณมาชิมวันนี้ใช่ไหม
ใช
อืม่คล้ายๆแสดงว่า
ซุ้มข้าวเหนียวไก่ทอด นี่ซุ้มข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่
อืมขึ้นชื่อ
ใช่
ค่ะ
ซุ้มขนมจีนน้ำยา อันนี้มาจากเทศบาลตำบลสำนักขามเลยนะ
อืมสะเดา
นะครับ ใช่
ค่ะ
ซุ้มข้าวผัดน้ำพริกปลาทู
จากไหนฮะ
อันนี้มาจากหอการค้าจังหวัดสงขลา
อืม
ซุ้มก๋วยเตี๋ยวถนัดสี
อืม
นะครับโดยบริษัทอาริยาพร็อพเพอร์ตี้
ค่ะลูกชิ้นถนัดสีขึ้นชื่อ
นะครับ ใช่ก๋วยเตี๋ยวถนัดสีไง
อืม ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคุณเคยไปกินไหม
ใครเคยอยู่
กลางเมืองหาดใหญ่
ค่ะ
ซุ้มเต้าคั่วเจ๊เองหาดใหญ่คือเพิ่งเคยกินเมื่อวานนี้เองนี่ใช่ไหม
อืม
เต้าคั่วเจ๊เองเมื่อวานที่ซื้อมา
อร่อยมากค่ะ
ใช่โดยสมาคมโรงแรมจังหวัดสงขลาแล้วก็มีซุ้มข้าวกล่อง
อืม ค่ะ
นะเป็นขนมพุดดิ้งเปียกปูนจากร้านเริ่มหาดใหญ่
โอ้
นะฮะ ใช่
อืม
นะครับ
เสียงดังฟังชัดครับ
แล้วก็นี่มาดูรูปนี้ก็น่ารักทีเดียวเห็นไหมครับเนี่ย นะฮะ
หมาย
เอ่อเอฟซี
หมายถึงว่าเซลฟี่ใช่ไหมคะ
เอฟซีท่านนายก เอฟ ซี ท่านนายก
อ๋อหมายถึงว่าถ่ายแบบไปอยู่ใกล้ชิดเลยนะ
ใช่บางคนบอกโอ้นายกตัวจริงหน้าใสใช่ไหมหน้าใสน่ารักนะครับ
อืม ใช่
เอฟ ซี ก็เยอะเลยไปให้กำลังใจแล้วก็รวมถึงคณะรัฐมนตรีท่านอื่นๆด้วยนะ
อืม ก็ ค่ะ
นะครับที่มาร่วมในการประชุมครั้งนี้โดยเฉพาะ ท่านรองนายก ท่านหนู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายก
ค่ะ สาวสาว
เอฟ ซีเยอะ
สาวสาวๆ
สาวๆเยอะ
เยอะไปหมดเลยไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะสาวสาวนะคุณ
นะขอถ่ายรูปท่าน ทำไม
มาทุกวัย
มาทุกวัยแต่ว่าท่าน
จ้า
ท่านน่ารักมากเลยนะผมเห็นว่าท่านก็แบบว่าเอาโทรศัพท์ของของของเอ่อประชาชนเนี่ย
ค่ะ มา
ท่านไปถ่ายให้เอง
อ๋อ
ใช่ประชาชนจะถ่ายรูปคู่กับท่านนายก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยท่านก็ถือเป็นคนเป็นตากล้องใช
อ๋อ ท่านเป็นตากล้องให้อ๋อ่
ใช่นะครับแล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปกันด้วยนะ
ค่ะ
นะของดีของเด่นนะครับก็มากันเต็มที่แน่นอนรวมไปถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยก็คือ
อืม อืม
เก้าพัน บาทตกลงว่ายังไงคุณรักได้ไหมเนี่ย เก้าพัน
คือเห็นว่าอนุมัติเพิ่มเติมมาแล้ว
อ่า
นะในส่วนของจังหวัดสงขลา
ได้ข่าวว่ายกจังหวัดนี่
โอ้จริงเหรอ
ใช่จากสงขลาบวกระนอง
อืม อ อืมเป็นมันเป็นข่าวดีนะ
สงขลาบวกระนอง
สำหรับพี่น้องที่
คือพอพอประชุมครม.เป็นมติประชุมเป็นมติที่ประชุมครม.แล้วเนี่ยก็มีความหวังว่าได้แน่ๆ
อืม
แต่ว่าก็น่าจะประมาณเขาบอกไม่เกินเจ็ดวันคุณรัก
เอา เหรอนี่ตกลงว่าขั้น
อืม นับวันเลยไหม
ขั้นที่เท่าไหร่เนี่ยขั้นที่หกแล้ว
ถอยหน้าถอยหลังอยู่ <laughs> ไปหน้าสี่หลังสอง เดินหน้าสี่เดินหน้าสี่หลังสองนะ
ไม่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่หัวเราะอย่างนั้นนะคุณพูดที่คุณพูดแบบนี้คุณบอกว่า
ทำไม อืม
เอ่อชุมชนต่างๆเนี่ยเขาก็ได้รับกันไปนานแล้ว
ชุมชนไหนที่ได้บ้าง
อืม
ผมเห็นผมถามในผมถามในเฟซเนี่ย
มันเยอะ
เงียบกริบหมดเลยที่เงียบกริบเพราะว่าใช้หมดแล้วไงคนที่ได้
เอา ใช้ไปหมดแล้วใช่
คนที่เขาได้นี่คือใช้หมดละแต่ว่าพวกเราไม่เป็นไรพวกเราหาดใหญ่แล้วก็ SONGKHLA เนี่ย
อืม
อำเภอหลักๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ประมาณเดือน นี่แหละ
อืมคุณคุณน่ะก็นัดดิฉันมาเรื่อย ตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่ตรุษจีน
ก็นี่เราก็มาฉลองกันไง
อืม
ฉลองไก่ย่างก่อน
อ๋อ
ไก่ย่างโกอะไรนะ
โกเฟ่
โกเฟ่โกเฟ่อ่า
ค่ะ อ่า
ไก่ย่างโกเฟ่กันก่อนอ่ะก็ใจเย็นนะครับตอนนี้อนุมัติมาแล้ว สามพัน กว่าล้าน
ค่ะ
ก็น่าจะได้ เก้าพัน บาทยกจังหวัดที่ได้มีการยื่นข้อมูลมาแต่ว่าต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนี่คือต้องตรวจสอบกันอีก
ค่ะ อืม
นะครับอ่ะ
โอ้
ก็อีกเรื่องนึงนะครับ สำหรับสำหรับอะไรคุณรัก
ก็คุณพูดถึงท่านนายกนิดนึงคุณไม่พูดถึงบรรยากาศที่ท่านรวมถึงคณะรัฐมนตรีไปถ่ายรูปที่เกาะยอเออโทษทีนางเงือกเหรอ
นางเงือกทอง
อื ม
คุณก็จะเอารูปนางคุณถ่ายรูปกับนางเงือกขึ้นมา
ใช่
มาเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามัน
อ่าของคุณกี่ปีมาแล้ว ของคุณกี่ปีมาแล้วเนี่ย
ก็เพิ่งจะใหม่ๆนี่แหละคุณแล้วตอนนี้พอเอ่อท่านนายกอิงมาปุ๊บเนี่ยใครๆก็อยากจะไปถ่าย
ครับ น่า อ่าเฮ้ยปกติก็คิวยาวนะ
ใช่ไหมเออ อืม
เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็ต้องต่อคิวเหมือนกัน
ใช่ ใช่คือต้องใจเย็นนิดนึงค่ะอย่าเอาแบบคุณแจ็คไปใช้นะเพราะว่าคุณแจ็คก็แบบว่าจะแบบ
ครับ ทำไมล่ะ ปาดหน้าเค้กเหรอ
จะไปเออแซงคิวมั่งอะไรมั่งก็ไม่เชิงแซงเพียงแต่ว่า
มาผมก็ใช้วิธีการในการขึ้นจากทะเล เข้าไปด้านหน้าเข้ามาทางชายหาดกันใช่ไหมครับ
จะมาด้านหลังเหรอ
ใช่ผมก็คือเลื้อยขึ้นมาจากทะเลแล้วก็ อ่าขึ้นมาปุ๊บก็คือ
เออ
อยู่หลังนางเงือกละ
อืม
คนที่เขาถ่ายอยู่ข้างหน้าก็คือตากล้องเขาก็แบบ
เอาเขาก็ตกใจ เออ
ไม่ได้ละ เราก็เลยเลื้อยขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งตักนางเงือกเลย
นั่นแหละมันเป็นการเขาเรียกใช้วิธีที่
ถูกต้อง
ไม่เหมาะสม
<laughs> ก็คือร้อนไง
มันมันต้องตามคิวไงคุณ
อ่ะก็ผมเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่งไง
เอ อ
ก็มาทางทะเล
เอาจริงเหรอ
อ่าก็ขึ้นมาทางทะเลเลย
เอ๊ะ แล้วนี่นะ มีคนตาดีอ่ะ
ทำไม
เห็นท่านนายกอ่ะไปเอ่อถ่ายรูปนะคะกับนางเงือกแล้วมีคนไปเล่นน้ำอยู่ด้านหลังอ่ะ
อ๋อใช่เป็นเล่น surfboard ไหม
ใช่
เล่น surfboard ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน
เหรอเป็นนักกีฬาไหม
ลูกใครหลานใคร
อ๋อเหรอ
ไปเล่นอาจจะแบบมาซ้อมกีฬาหรือเปล่า
อ๋อจริงเหรอ
อ่า
อื ม
นะครับอ่ะ
มองไปนู่น
มองไปนู่นเลย
ค่ะ
นะครับเรื่องของโลมาอิราวดีก็อยู่ในแผนด้วยนะ
อ๋อ อ่าค่ะ
นะครับเพราะว่าเอ่อที่เขาบอกสะพานจากอะไรนะเขาชัยสนใช่ไหมที่จะข้ามมากระแสสินเนี่ย
ค่ะ
การจะสร้างได้ต้องดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ
ก็จะกระทบใช่ไหม
โดยเฉพาะการอนุรักษ์โลมาอิราวดีวันก่อนที่คุณไปทำข่าวมาแล้ว
ค่ะ
เหลือกี่ตัวนะ น้อยมากเลยนะตอนนี้
เหลือสิบกว่าตัวไหม
ใช่ใช่
อืม
เหลือสิบกว่าตัวเหลือน้อยมากเลยนะครับก็ต้องมีแผนในการที่จะดูแลในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับโลมาอิราวดีซึ่งเป็นพันธุ์เฉพาะของทะเลสาบ
ค่ะค่ะ
SONGKHLA
ค่ะมิฉะนั้นก็จะสูญพันธุ์ไปนะอืม
นะครับ ใช่การจัดการแหล่งที่อยู่อาศัย
อืม
นะครับก็ต้องมีการทำแนวเขตพื้นที่คุ้มครองโลมาอิราวดีอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นการประกาศเขตพื้นที่ห้ามทำการประมงด้วยเครื่องมือประมงที่เป็นอันตรายต่อโลมาอิราวดีนะครับซึ่งการเพิ่มปริมาณของสัตว์น้ำในทะเลสาบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
SONGKHLA ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับเพื่อที่จะให้การพัฒนาพื้นที่ควบคู่กันไปกับการที่สัตว์ต่างๆที่อยู่ในท้องทะเลเนี่ยก็ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้รับผลกระทบจากสิ่งก่อสร้าง
อืม ค่ะ
ที่เกิดขึ้นด้วย
อืม
ก็น่าจะเร็วๆนี้ในการก่อสร้างนะคุณรัก
ใช่ค่ะก็รอแล้วหลายๆท่านก็คือรอกันอยู่แล้วมีโครงการอะไรอีกคะ
นะครับ ใช่ โครงการในเรื่องของเอ่อที่ผมไปไหม ที่ผมไปทำไหมคุณนงรักเอาไหม
อ
เมื่อืวานนี้ไหม
ม ได้ค่ะ
อ่า
ไปที่สำนักงานที่ดิน
ใช่บอกโอ้โหบางคนว่า
SONGKHLA สาขาหาดใหญ่เป็นยังไงบ้าง
คุณแจ็คไปมีที่ดินมากหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเราคุณแจ็คไปจับจองที่ดินใครไว้หรือเปล่าหรืออะไรยังไง
อ๋อเขามีกิจกรรมอะไรกันนะมอบบัตรใช่ไหม
นะฮะ เมื่อวานนี้ใช่
อืม
นะครับเป็นสมุดเป็นสมุด
เป็นสมุดเหรอฮะ
เป็นสมุดไม่ใช่เป็นบัตร เป็นสมุดนะครับก็คือ
อืม สมุดประจำตัว
ใช่เมื่อวานแล้วก็
อืม
ไปก็แบบว่ารีบเร่งเลย
ค่ะ
รีบเร่งไปแล้วก็ไป จัดเตรียมเอาหน้างานเพราะว่าตอนนั้นที่ประชุมคอรอมอเนี่ยเขาก็จะประชุมเสร็จแล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วก็เราต้องรีบเพราะว่ากำหนดการคือประมาณบ่ายโมงครึ่งท่านมทสอง
ก็
นะครับ
อ๋อ คือท่านก็จะต้องเดินทางกลับขบวนด้วยใช่ไหมคะ
อ่าพอพอว่าหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จปุ๊บ
อ่า
คณะรัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยก็จะแยกย้ายเลย
โอเค
ไปปฏิบัติภารกิจกันต่อตามพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัด
อืมอืม อืมอืม
SONGKHLA
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างท่าน
นะครับ อย่างของจังหวัดอย่างของเอ่อที่ผมรับผิดชอบในเรื่องของการเป็นพิธีกรเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นที่สำนักงานที่ดิน อ่าสาขาหาดใหญ่
ที่ดินสงขลาสาขาหาดใหญ่ท่านรัฐมน่ตรีทรงทรงศักดิ์ใช่ไหมเป็นยังไง
ใช ใช่ใช่ใช่นะครับท่านก็มาท่านดูแลกรมที่ดินอยู่
ค่ะ อ่า
นะครับท่านก็ให้เกียรติมาในกิจกรรมนะครับในช่วงบ่ายโมงเมื่อวานบ่ายโมงครึ่ง
ค่ะ
เนี่ยนะครับผมกำลังนั่งดูอยู่ว่าอยู่ว่าเอ๊ะผมโพสต์ไปแล้วเมื่อเช้านะคุณนงรัก
หาไม่เจอเหรอฮะ
คนกดไลค์เยอะมากเลยก็แบบว่าเอาไม่ทัน
โอ้
นะครับท่านทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เป็นประธานพิธีมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำการในชุมชนภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่ากทช
ค่ะ
พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแปลงป่าควนขี้รัด
อืม
อยู่ในพื้นที่ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่นะครับก็
หลายรายไหมคุณ
ยี่สิบตัวแทนมายี่สิบ ยี่สิบราย
ค่ะ
ยี่สิบรายประมาณประมาณยี่สิบแปลงด้วยกันสำหรับในเรื่องของที่ดินที่ได้มีการอมอบในเรื่องของสมุดทำกินตรงนี้ให้ไปนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีหลายท่านเลยไม่ว่าจะเป็นท่านรองอธิบดีกรมที่ดินนะครับท่านวรวุฒิหลายภูลสวัสดิ์นะครับท่านสังคมเกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
SONGKHLA นะครับแล้วก็ท่านสุจิตสุขสว่างเป็นเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด SONGKHLA นะครับแล้วก็รวมไปถึง
อืม
เจ้าพนักงานที่ดินสาขาของ SONGKHLA ทั้งสิบสี่สาขานะคุณนงรัก
อ๋อ
SONGKHLA เรามีสิบหกอำเภอแต่ว่าเรามี
ค่ะ
ที่ดินอยู่
ที่สำนักงาน
สำนักงานเนี่ยอยู่
สำนักงานที่ดิน
สิบสี่สาขา
ค่ะ
ที่ไม่มีก็คือ คลองหอยโข่ง กระแสสิน แล้วก็ที่ อะไรนะ
ก็ได้แล้วไหมคะสิบสี่
ควนเนียงเอ๊ะใช่ แล้วก็ที่นาหม่อม
อ๋อ อ้าวแสดงว่าอ่าบาง บางอำเภออาจจะมี
อย่างกระแสสินต้องไปใช้บริการที่ระโนด
อ๋อ อืม
อ่าอย่างของคลองหอยโข่งก็มาที่หาดใหญ่
ค่ะก็ไม่ไกล
ไม่ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพื้นที่ใกล้เคียงแต่ว่าความพิเศษเนี่ยผมก็ได้นั่งคุยกับพี่ๆทีมงานของที่ดินเนี่ยนะครับก็บอกว่าเขาจะมีในเรื่องของระบบเชื่อมโยงการลงการจดทะเบียนที่ดินอะไรอย่างเงี้ยคุณนงรัก
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เอ่อตอนนี้ในจังหวัด SONGKHLA เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสมมติว่าที่ดินคุณอยู่จะนะ เอ่อคุณก็ต้องไปทำที่จะนะ ใช่ไหมครับ
ปัจจุบันนี้ออนไลน์แล้ว
แต่ปัจจุบันนี้ออนไลน์แล้ว
อืม
คือที่ดินคุณอยู่จะนะคุณก็สามารถจะทำที่รัตภูมิได้เลย
อืม
อ่า
อ่ะไม่ต้องเดินทางไปนะจริงๆแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเอ่อไอโครงการออนไลน์ตรงนี้นำร่องที่จังหวัด SONGKHLA บ้านเราที่แรก ก่อนในภาคใต้นะ
อืม ค่ะ
ในภาคใต้แล้วก็จะมีโครงการนำร่องจังหวัดอื่นๆตามหัวเมืองสำคัญอย่างถ้าเป็นจังหวัดใหญ่ที่เขาเล่ามาก็คือเป็นแบบที่เชียงใหม่
อ๋อ
อ่าสมมติว่าคุณมี ที่ดินที่เชียงใหม่
ค่ะ
ร้อยไร่อย่างเงี้ยคุณไปซื้อไว้เตรียมในการที่จะสร้าง
ค่ะ อืม
รีสอร์ทสวยหรูของคุณเนี่ยในกลางหุบเขาเนี่ย
อืม เออ
คุณก็สามารถจะมาดำเนินเรื่องที่ที่ดินสงขลาได้
โอ้ถ้าอย่างนั้นดีมากเลยนะเพราะ
ใช่คุณไม่ต้องบินไปเอง
เออเพราะว่าทุกวันนี้คือเรื่องของเอกสารที่ดินค่อนข้างที่จะละเอียด
อ่า ใช่ใช่
นะคะแล้วก็สำคัญที่เจ้าตัวเอกสารตัวจริงอะไรต่างๆจะต้องไปทำ
ถูกต้อง ถูกต้อง อ่าก็เลยเขาว่าแล้วแล้วถ้าเกิดว่าหลังจากที่นำร่องไปแล้วเนี่ยจะมีจะมีที่อื่นอีกไหม
ที่สำนักงาน
นะ
อืม
จะมีที่อื่นอีกไหมก็บอกว่า
ค่ะ
เอ่อต้องสักระยะหนึ่ง
โอ
เพราะว่าเรื่องของที่ดินมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันเป็นเรื่องสำคัญ
้ อืม ค่ะ
มันต้องแบบมีรายละเอียดขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะ
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกที่ทุกจังหวัดเนี่ยจะทำได้คือต้องมีความพร้อมจริงๆอ่าต้องมีความพร้อมจริงๆถึงจะ
อืม โอ้ ค่ะ
ทำได้ซึ่งสงขลาเราก็ถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องจังหวัดแรกของภาคใต้นะครับที่มีโครงการตัวนี้กันอยู่ยังไงก็เข้าไปสอบถามกับพี่ๆสำนักงานที่ดินกันได้เลยนะ
ค่ะ โอ้ยก็
เมื่อวานนั่งคุยกันด้วยนะในเรื่องของบอกว่าโครงสร้างต่างๆเนี่ยนะครับอย่างในเรื่องของตัว
อืม ค่ะ
ข้าราชการที่ทำงานกันเนี่ยนะครับก็เลยถามว่าเออระหว่างที่ตัวของสำนักงานที่สงขลากับที่หาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าที่หาดใหญ่เนี่ย
เยอะกว่าอืม
เยอะ ใช่ เรื่องของภารกิจงานนี่ค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของพนักงานที่มาดูแลก็เต็มแน่นเหมือนกัน
อืม
คนมาทำธุรกรรมอะไรกันต่างเยอะมากเลย
ก็ ก็มีเจ้าหน้าที่พร้อมรองรับนะคะ
ใช่แต่ว่าตัวของสำนักงานจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่อำเภอเมืองสงขลาอยู่ตรงแถวสระบัวนะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าผมไม่เคยไปไงผมไม่ผมไม่มีที่ดินของคุณที่ดินเยอะ
ดิฉันเคยไป ไม่ไม่ดิฉันเคยไปอยู่ตรงสระบัวตรงนั้นไปดิฉันผ่านไปรอบๆนะคะคุณ
อ่าไม่ผมจำได้เพราะว่าผมไปจอดรถตรงงานกาชาด
อ่าใช่
ใช่อ๋อใช่น้องแจ็คตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นอ่าโอเคเราก็ได้รู้ว่าอ๋อสำนักงานที่ดินก็คือเราก็บอกว่าเออเนี่ยเราก็เลยชวนชวนพี่เขาได้มามาคุยในรายการ
ใช่ อืม
ในวันหลัง
ค่ะ
ได้มีเรื่องของข้อมูลเรื่องของที่ดินต่างๆเป็นการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน
อ๋อก็น่าดีใจแทนพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาของเรานะ
ใช่
นะคะที่ว่า
นะครับ
จะเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นนะ
เมื่อวานท่านรัฐมนตรีน่ารักมาก
จริงเหรอ
ท่านทรงศักดิ์ทองศรีเขาท่านหล่อมากเลยนะคุณ
ค่ะ โห
นะครับนะแล้วก็
สาวสาวสาวได้เซลฟงเซลฟี่กันเต็มที่
โอ้โห สาวๆเธอท่านแบบท่านเรียกผมไปด้วยนะ
เหรอ
อ่าบอกคุณอ่าพิธีกรมา
มาถ่ายให้หน่อย
ใช่
<laughs>
พิธีกรมาถ่ายด้วย พิธีกรมาถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ย
อ่าเราก็อุตส่าห์แบบว่ายืนถือไมค์เหมือนกับไปเสนอหน้าท่านเห็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่
ไม่แบบว่าจะแบบไปยืนก็เรียกหัวหน้าส่วนแล้วก็รวมถึงพี่น้องประชาชนที่มารับสมุดให้มาถ่ายภาพรวมในบริเวณป้ายต้อนรับของท่านที่ด้านหน้าแล้วก็จากนั้นก็แป๊บเดียวไม่นานมากแล้วก็เพราะว่าท่านต้องติดภารกิจในการเดินทางกลับกรุงเทพมหานครกันต่อร่วมคณะกับรัฐมนตรีอีกหลายๆท่านอันนี้เป็นส่วนของงานที่ทางทีมงานอสมทสงขลาเราได้รับผิดชอบนะครับเป็นส่วน
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
เล็กๆขับเคลื่อนในกิจกรรมของการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ ที่จังหวัด SONGKHLA นะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังอันนี้คุณฟังคุณดูสิคุณมองคุณสายตายาวคุณมองอยู่สิ
มองค่ะมองเห็นชัดเจนจริงๆแล้วไม่ได้ไกลมาก
เขาว่าไงบ้าง จากใคร จากใครอ่ะ
เสียงดังฟังชัด
อ่าจากใคร
จากอสมทของเรา
จากอสมทไหนล่ะ
อ่า ไปมาแล้วครับของสดเยอะมากไปถึงที่โกโฮเซลใช่ไหมคะ
ใคร จากใครจากใคร
จาก MCOT South
อ่าโอเค
อืม
ไปมาแล้วเนี่ยคนนี้ไม่ ไปจริงหรือเปล่า
อ่าฮะ
มากับใครต้องถามมากับใคร มากับใคร
<laughs>
อ่า
เออมันสำคัญกับคนมาด้วยใช่ไหมนั่นคือหมายค่วามว่าถ้าเกิดว่าคุณมากับคนที่คุณมีความสุขเนี่ยคุณก็คิดว่าของมันสดมันเยอะมาก
มากับ อา
<laughs> ไม่เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
อ่าเหรอ เกี่ยวใช่ไหมเออแต่ว่ารถเข็นเขาใหญ่นะ
ไม่เกี่ยว โอ้ยมันมีหลายขนาดไหมคะ
ใช่ไหมเหรอ มีขนาดนี้แล้วก็ แล้วก็อีกแบบนึงเป็นรถเข็นที่มันไม่มีไม่มีไม่มีตะกร้าเป็นแบบแบนๆอ่ะรถเข็นแบนๆเอาไว้ใส่ลังอ่ะ
ก็ อืม อันนี้สำหรับแบบว่าซื้อจำนวนมากนะคะสำหรับร้านค้า
ก็เนี่ยคือไซส์มาตรฐานแล้วเนี่ย
อุ้ยใหญ่โตเข็นไหวไหมคะเนี่ย
ใช่รถเข็นด้านหลังเนี่ยเห็นไหม ก็คุณคุณคุณลองเทียบสิ
อืม
ระหว่างรถเข็นกับคนคุณลองเทียบดูสิ
อืม ใหญ่มากได้ไง
รถเข็นใหญ่นะ
เออน้องก็เข็นน่ะ
อืม
อย่างนี้ต้องมีผู้ช่วยมาช่วยเข็นนะคะ
ใช่ใช่
สาวๆเข็นไม่ไหวนะ
โอ้ยแต่ผมเห็นคุณแม่หลายท่านมาคนเดียว เข็นกันสนุกสนานเลย
คือ คือผู้หญิงน่ะเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างไงคุณ
ไม่คุณต้องเพราะว่า ล้อกำลังยังยังลื่นอยู่นะยังมาได้
อ่ะ อ่ะยังไม่ฝืดเหรอ
มันยังไม่เยไปทางซ้ายมั่งทางขวามั่ง
<laughs>
บางทีก็ต้องบอกว่า
แต่ใช้งานมาก
ยังล้อยังลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดอยู่
เออ
ยังรับน้ำหนักได้อยู่เพราะว่าบางคนเนี้ยพาเด็กมาไงก็เอาเด็กใส่ตะกร้านี่แหละแล้วก็เข็นไป
อืม ใช่
ซื้อของซื้ออะไร
อืม
นะครับอ่ะเมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของไก่เลยนะเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้อาจจะไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่า
ใช่ค่ะหมายถึงไก่โกเฟ่นะ
ไก่ ไก่โกเฟ่นะครับเป็นไก่
ค่ะ
ไก่ย่างของเราเนี่ย
เป็น signature ของที่นี่เหมือนกันนะคะ
ใช่ ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทตัวใหญ่มากนะครับ
ตัวใหญ่มากรสชาติอร่อยมาก
ไม่แน่ใจว่าเป็นไก่ชนหรือเปล่าเพราะว่าตัวใหญ่มากเลย
<laughs> ไก่เนื้อ
อ่า
ไก่บ้าน
อ่าทำไมคุณจะจะกินเหล้าเหรอ
ไม่
ใส่ถุงมือจะกินเหล้า
ก็ จะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรตอนนี้คนเป็นไข้หวัดเยอะมาก
อ่า อ่า
เป็นไข้หวัดเยอะมากแนะนำเลยว่าจะต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดนะ
ครับ อ่า
ทำเป็นพูดดีไปดีเจแจ็คก็เป็นไม่รู้กี่รอบแล้ว
ใช่ เป็นไข้หวัดถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะ
อืม
ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเป็นแล้วถ้าเป็นแล้วเนี่ยอาการจะ
<laughs> ทำไมถึงว่าอย่างนั้นล่ะ
อาการจะหนัก
อาการจะหนักค่ะเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงไงคะผู้สูงอายุ
ใช่ใช่
อืมเด็กๆผู้มีโรคประจำตัวเนี่ยจะต้องไปฉีดเลยแล้วนี่นะบอกแบบนี้ล่ะมีน้องที่ออฟฟิศค่ะบอกว่าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีและเป็นอะไรที่ดีมาก
นะครับ ใช่ จะไปฉีด อืม
จากแต่ก่อนนะเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้หนัก
อ่า
แล้วก็ป่วยตลอดหลังจากนั้นวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ขาดไม่ได้เลย
อืม อ๋อ
อืมฉีดต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ
แล้วปีนี้ฉีดหรือยัง
ปีนี้ก็คือมันได้รอบพอดีก็
ฉีดพร้อมเลยแล้วก็
อืม
ก็จะน่าจะเป็นเดือนหน้านะคุณนงรักที่จะต้องเริ่มฉีดกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนไข้หวัดเนี่ยเขาจะเริ่มรณรงค์ในการฉีดก็คือประมาณตั้งแต่พฤษภามิถุนาเป็นต้นไป
เหรอ อืม
เพราะว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนไง
ช่วง อืม
นะก็จะเริ่มมีการรณรงค์ให้ฉีดนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้เนี่ยคนเป็นไข้หวัดค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ เออไข้หวัดระบาดนะคะ
แล้วก็มันก็จะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัววัคซีนเพราะว่าตัวเชื้อมันก็เปลี่ยนไปด้วยไงแต่ละปีอัปเดตกันไป
ค่ะ อ๋อ ที่วัคซีนกำลังจะเข้าใหม่ใช่ไหม
ใช่ก็เลยบอกว่าคุณก็ไปฉีด
อืม
ฉีดก็พาก็ไปซะพร้อมกันเลย
อืม อ๋อ
คนก็ไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ก็พาหมาไปด้วย พาหมาพาแมวไปฉีดวัคซีน
คือ ช่วงหน้าร้อนบ้านเราอ่ะหน้าร้อน
ป้องกันพิษสุนัขบ้านะครับที่เทศบาล
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตอนนี้ทางด้านของผมบอกว่าอ่านข่าวของเทศบาลนครหาดใหญ่อะ
ค่ะค่ะ
เขาเปิดให้จองทำหมันด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่คนนะ หมายถึงว่าเปิดจองคิวทำหมันสุนัขและแมวแต่ว่าจะต้องเป็นสุนัขและแมวที่อยู่ในเขตของเทศบาลนครหาดใหญ่
อืม
เขาวงเล็บมาเลยว่าเฉพาะพันธุ์ไทยเท่านั้น
อ้าว
คุณจะเอาอัลเซเชียนเอาร็อตไวเลอร์เอาพวกเอ่อหมาพันธุ์
ต่างประเทศอะไรต่างๆแบบเนี้ย
เอ่อเอ่อชิทรงชิสุอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงเหรอ
ใช่
ทำไมถึงมีเหตุผลอะไรอะคะ
คือเขาก็รู้ไงว่าถ้า คนที่เลี้ยงหมาพันธุ์พวกนี้หมาฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะต้องเป็นคนที่มี กำลังทรัพย์ในการที่จะแบบว่าต้องไป
ค่ะ
จ่ายค่าวัคซีนได้
อืม
อ่าใช่ไหมอย่างน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเลี้ยงในระบบปิดอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็พาไปได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องเปิดโอกาสให้กับ
ค่ะ
สุนัขอาจจะเป็นแบบสุนัขจรจัดในชุมชนหรือว่าคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีรายได้มากแล้วก็เลี้ยงหมาทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็สามารถที่จะไปรับบริการกันได้เพราะว่าพอว่าเป็นในเขตเมืองเนี่ยความหลากหลายมันค่อนข้างจะมีเยอะ
ค่ะ
ก็เลยต้องมีการกำหนดในเรื่องของสเปคหมานิดนึงแมวด้วย นะครับอย่างอย่างของแมวที่อสมทเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ได้เลย
แล้วเราอยู่นอกเขตไง
เพราะว่าแมวเราจะเป็นแมว American Shorthair ที่แบบอาจจะแบบว่าอยู่ไกลๆไปแบบไกลมากแล้วอ่ะ แต่ว่า
ไม่
ลายมันฟ้องอยู่ไง
ไม่เราเราต้องใช้บริการที่ควนลัง
อ๋อ
อ่าเราใช้บริการที่ควนลัง
อ่าใช่ที่ควนลังน่ารักมาก
อืม
เพราะว่าเขาให้เอ่อจี้มาทุกปีเลย
ใช่
ผมเอาไปใส่อยู่แป๊บนึงเหมือนกัน
แล้วก็ฉีดแบบ drive thru นะคะ
อ่า
ใช่
ก็คือว่าโทรไปแจ้งพี่ๆเขา
อืม
แล้วก็เอารถเข้าไปจอดใต้อาคาร
ค่ะ
แล้วเขาก็จะลงมาจากด้านบนแล้วก็มาฉีดที่หน้าต่างเลย
ใช่ไม่
อ่า
ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่
ไม่ต้องพาลงมาที่บริเวณด้านล่างนะครับ
อืม
ก็คือว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบคุมได้หรือเปล่าไง
ใช่ใช่
มันกระโดดบ้างมันวิ่งบ้างมันอะไรบ้าง
แต่จริงๆแล้วต้องมีสายรัดนะคะไม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
สายจูงไหมสายจูง
ใช่จะต้องมีสายจูงสายรัดตัวนะคะแล้วก็
ครับ
จะต้องมีกระเป๋ามีกรงอะไรพวกนั้นนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะทำงานง่าย
อืม ใช
มิฉะนั้น่แล้วคนจับเหมือนกันบางทีมันตกใจสัตว์เลี้ยงอะนะคะเอาไปนอกสถานที่แบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบกระโดดใช่ไหมนะคะมันดิ้นอะไรต่างๆแบบนี้มันก็ควบคุมยากนะคะ
อืม ครับ อืม อ่าเดี๋ยววันไหนที่เราพาน้องหมาน้องแมวไปฉีดวัคซีนนะฮะ
อืม
เราก็จะ ถ่ายด้วยเหมือนกันไลฟ์สดให้ดู
ค่ะ
เพราะปีที่แล้วเนี่ยว่าจะไลฟ์สดเหมือนกันแต่ว่ามันชุ่นไปหมดเลย
มัน
มันฉุกละหุกมันวุ่นวายมัน
ใช่ใช่
ขนาดว่ามีน้องฝึกงานมาช่วยแล้วนะ
ค่ะ
ยังเอาไม่อยู่เลย
อืม
นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหาตากล้องได้เดี๋ยวจะแบบว่ามาถ่ายให้ดูถึงวิธีการขั้นตอน นะครับของของการพาสุนัขแล้วก็แมวของท่านไปรับบริการที่เทศบาล
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นจุดที่มีเรื่องของการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าอันดับต้นๆของประเทศไทย
ใช่ ค่ะก็ต้องให้ความสำคัญค่ะ
ย้ำนะครับ อันดับต้นๆของประเทศไทยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีจุดที่แบบว่า มีพวกหมาจรจัดเนี่ยอยู่อาศัยมาก
อืมค่ะ
กองขยะ ตามจุดเป็นป่าข้างทางอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็จะมีคนใจดีเนี่ยเยอะ
อืมเอาอาหารไปให้ต่างๆค่ะ
ที่แบบเอาอาหารไปให้ คือเราก็จะไปว่าเขาก็ไม่ได้
อืม
ถูกไหมคือ ต้องบอกว่านานาจิตตังนะคุณรักเรื่องแบบนี้มันมัน
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าคนที่เขารักสุนัขก็จะมองอีกมุมหนึ่ง
อืม
คนที่เขาแบบว่าเอ่อรำคาญพวกจรจัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมองอีกมุมหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ว่าเราก็แบบมองเป็นกลางๆว่าโอเคงั้นก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะควบคุมปริมาณของเขาไม่ให้แพร่พันธุ์ออกไป ก็คือพาไปทำหมันซะ
ค่ะ อืม
นะครับพาไปทำหมันจะดีที่สุดเลย นะครับอันนี้ก็
ก็สงขลาของเราก็ให้ความสำคัญไม่เฉพาะสัตว์เลี้ยงสุนัขแล้วก็แมวนะลิงซึ่งเป็นปัญหาของจังหวัดสงขลา
ครับ ลิงนี่ก็เป็นสุนัขพิษสุนัขบ้าได้เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหม
เออลิงที่เขาน้อย ใช่ค่ะก็
เขาจับได้ยังไงบ้างตอนนี้
ก็เอ่อทราบว่าก็มีเรื่องของการเอ่อให้บริการทำหมันกันอยู่ตลอดนะ
ครับ
อืมนะคะจังโดยจังหวัดสงขลาก็พยายามที่จะควบคุม
อืม เขาก็ประกาศนะว่าห้ามให้อาหารใช่ไหม
ต้องให้ที่จุดที่ให้อาหารค่ะ
อ๋อ
นะคะอย่าไปให้แบบว่าไปทั่วหรือบางทีไปให้จุดอื่นเนี่ยมันก็จะย้าย
อืม
ย้ายกลุ่มย้ายกวนมันไปคุณ
อ๋อแล้วเขาก็จะแบบ
นะคะ หรือ
พอพอเขาทำหมันเสร็จแล้วเขาจะติดชิปไหมหรือว่าไงอ่ะ
ก็เห็นว่าจะเป็นอย่างนั้นนะและและอีกอย่างหนึ่งคือเอ่ออย่าตั้งพวกถังขยะอะไรต่างๆไว้อย่างเงี้ยคุณเพราะว่าลิงมันต้องลิงมันโซนน่ะเขาก็จะแบบคุยไปรื้ออะไรต่างๆแบบนี้นะคะ
อ๋อ อืม จอดรถได้ไหมจอดรถได้ไหมกลับมากระจกหาย
โอ้โห มากระจกหายกระจกข้างไม่อยู่อะไรแบบนั้น <laughs> ค่ะ
อืม อ่ะนะครับอ่ะโอเคยังไงก็มาเดินช้อปปิ้งกันได้นะครับที่
ค่ะ
Go Wholesale สาขาหาดใหญ่หน้ามอนะครับเดี๋ยวผมกับคุณนงรักจะขออนุญาตไปซื้อนะครับปลาดุก
ก็ มีทุกอย่างครบครันต้องมาที่นี่โกโฮเซล
มีทุกอย่างครบครัน
หาดใหญ่เลยค่ะ
นะครับ อ่ะแล้วก็ตามกันต่อที่หน้าจอนะครับของเพจ Facebook อสมท SONGKHLA แล้วก็หน้าปัดวิทยุที่ เก้าสิบหกจุดห้า หรือว่าสนใจในการลงโฆษณากับเรานะครับในทุกช่องทางก็ติดต่อมาได้เลยนะครับทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้หรือว่าจะเป็น
ค่ะ
inbox ในหน้าเพจ Facebook ของเราอสมท SONGKHLA ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ
ค่ะทำไมคุณไม่ปิดเบรกด้วยกินไก่โกโฮเฟ่ไม่ได้เหรอไก่โกเฟ่ไม่ไม่ไม่
อ่ะคุณใส่ถุงมือมาแล้วใช่ไหม หมายถึงว่าเพื่อใส่ถุงมือแล้วก็คุณก็กินโชว์
คงต้อง ขออนุญาต
คุณจะกินทั้งตัวใช่ไหมฮะเปิดว่า
<laughs> ดิดิ
เขาถอนขนมาแล้วคุณกินได้หรือเปล่า
ดิฉันต้องสดๆค่ะคุณ
เอาเหรอ
เออ
ได้กลิ่นไหม
เออ
คุณจะกินหัวหรือกินตูด กินหัวกินหางหรือกินกลางตลอดตัว
เออกินกันตลอดตัวอ้าวต้องขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะคะ
อ่า เอาคุณต้องลุกขึ้นไปเร็ว
ได้ค่ะ
คุณต้องเอาเอาเอาคุณใส่ถุงมือเพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นผิวมือไง
อ้าว
มันจะมันจะแบบว่าแห้งๆนะ
มันไม่ได้นะคุณ มันไม่
เห็นนิ้วหรือเปล่า